สวัสดีครับผมอยู่กับกายนะครับผมกับ Weekly Update กับ The Decorum อีกแล้วนะครับผมอาทิตย์นี้เนี่ย จริงๆมีหลากหลากหลายอย่างที่อยากพูดมากเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งเสื้อเชิ้ตที่มาใหม่ของ Kamakura Shirts นะครับในที่สุดก็กลับมา restock แล้วกับตัวที่เป็นพวกสีขาวทั่วไปนะครับผมตัวเดนิมก็กลับมาแล้ว รวมถึงตัว Paraboot ด้วยที่เข้ามานะครับเป็น Boat Shoes กับตัวของรุ่นมิเคลนะครับแล้วก็แน่นอนว่าก็มี The Decorum tailoring นะครับผมที่เป็น Ready to Wear Collection เนี่ยก็มีเข้ามาด้วยเพิ่มเติมเหมือนกันมีทั้งเป็นนอกจากตัวที่เป็นแจ็คเก็ตของผ้าโรนย่าแล้วเนี่ย ก็มีตัวคลาสสิกที่เราขายดีมาสมัยก่อนอยู่แล้วล่ะก็กลับมา restock นะครับผมก็คือเป็นตัวที่เป็นผ้าลินินที่เป็น Glen Check แล้วก็ลินินที่เป็น ออก oatmeal นิดๆนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าที่น่าสนใจอีกอันนึงก็คือว่า เรามี double breasted นะครับผมที่เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับผมในสุดก็ launch แล้วสักทีก็คือเนี่ยฮะที่ผมใส่อยู่ด้วยเป็นผ้าของ Fox Brothers นะแล้วก็เป็น full canvas นะครับผมเหมือนเดิม แล้วก็กระดุมกระเดิม finishing เนี่ยก็เป็น by hand หมด ก็อันนี้เป็นตัวที่น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครเอาผ้าของ Fox Brothers ที่เป็น Fox Air ด้วยนะครับผมมาทำเป็น ready to wear นะแต่ว่าเราก็มี relationship ที่ดีกับทาง Fox Brothers ก็เลยทำกับเขามานะครับผมสำหรับ double breasted เนี่ยบางคนอยากได้สี navy แต่ว่าจะมีแบบเสื้อสูทไอ single breasted ที่เป็นแบบ high twist บ่อยอยู่แล้ว เราก็เลยนำเสนอมาตัวที่เป็น Covert Cloth นะครับผมอันนี้เนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันคือว่าเป็น double breasted ที่เป็น Covert Cloth นะครับผมก็น่าสนใจ ซึ่งอันนี้เองนี่ก็เป็นของผ้าของ Alfred Brown เหมือนกัน ซึ่งผมก็ชอบมาก ๆ เลยนะครับผมมีสีเทาด้วยนะครับ คลาสสิกสุดๆ ผ้าของ Alfred Brown เหมือนกันเทาซึ่งเป็นเทาแบบ melange ชนิดนะครับผมมีความแบบเทาอ่อนเทาเข้มอยู่ในตัวเดียวกัน ซึ่งมันสวยมากๆเหมือนกันนะครับผม Kamakura Shirts ก่อนนะครับผม Kamakura Shirts เนี่ยมาด้วยหลากหลายสไตล์ด้วยกันเหมือนกันนะครับผมมีทั้งตัวที่เป็นลินินที่เป็นตัวยอดฮิตของเราได้กลับมาแล้วแล้วคนน่าจะหาอยู่ แล้วก็เป็นเสื้อ corduroy สีใหม่สำหรับผ้า Fall Winter เนี่ยนะครับผมก็เป็นลินินที่เป็นออกเป็นสีแดง ผมว่าสวยดีนะ ใส่กางเกง actually ใส่กางเกงที่เป็นกางเกง สีดำยีนดำเนี่ยโอ้โหสวยเลยอันนี้หนึ่งในตัวผมแน่นอน แล้วก็มี corduroy ที่เป็นสีดำด้วยแน่นอนครับว่า match เสื้อผ้าเนี่ยง่ายเลยตัว corduroy ที่เป็นสีดำผมว่ามันเซ็กซี่มากๆเป็น part ของ Kamakura Shirt Ivy Collection นะครับผมที่เราทำมาประจำอยู่แล้ว นี่ก็ตัวสีคลาสสิกที่เราทำมาตลอดแล้วก็ขายดีตลอดแล้วก็หมดไปก็กลับมา restock นะครับนอกจากนี้เองเนี่ยตัว Kamakura Shirt ที่เป็น Ivy Collection Vintage Ivy เนี่ยตัวสามตัวนี้ก็จริงๆมีตัวที่เป็นคอที่เป็น tab collar ด้วยนะครับผมซึ่งก็เป็นผ้า Oxford นะครับผมคลาสสิกมีตัว hanger ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตัว basic ที่หาหายไปนานหายากสุดๆ เพราะว่าแน่นอนว่ามันเป็นตัวที่ทุกคนหาที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็แน่นอนว่าไม่เจออยู่แล้ว เพราะว่าแน่นอนมันเป็นตัวที่เราสั่งทำพิเศษนั่นเองนะครับแต่ก่อนเนี่ยไม่เคยบอกหรอกว่ามันเป็นรุ่นไหนแต่เป็นรุ่นที่ Kamakura Shirt ที่ทำให้ Decorum อันนี้ก็จะคนที่ซื้อไปก็จะได้เป็นป้ายที่เป็นป้ายของ Decorum ด้วยเหมือนกันนะครับผมกระดุมเนี่ยสังเกตดูรอบนี้จะมาเป็นแบบเม็ดหนาละมันจะเคยเหมือนสมัยก่อนที่เป็น Firenze ที่เป็นเม็ดแบบบางๆอันนี้จะเป็นเม็ดหนา ซึ่งมันก็จะมีแค่ที่ร้านเราเท่านั้น แล้วมันทำให้ดูคลาสสิกและหรูหราขึ้นมาอีกขึ้นเหมือนกัน แล้วก็ลินินสีดำด้วยใส่ง่ายๆนะครับผมใส่กับพวกสูทสีขาวสูทสีอะไรแปลกๆเนี่ยตัดด้วยเสื้อเชิ้ตสีดำเนี่ยมันก็สุดๆไปเลย ผมว่าหลายๆคนน่าจะรอพวกเสื้อเชิ้ตสีดำอยู่แล้ว ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่ตอบโจทย์แน่นอนครับผมสำหรับทุกคน แล้วก็รอบนี้นะครับผมเป็นเสื้อเชิ้ตใหม่มี สอง สีด้วยกันนะครับ สีน้ำเงินกับสีขาวนะครับผมก็คือตัวที่เป็นเรียกว่าเป็น semi spread นะครับผมเป็นคอที่ที่ Kamakura Shirt เนี่ยเขาทำมาในสมัย สี่ห้า ปีแล้วมันเป็นอยู่ใน contemporary collection เขาก็คือคอมันเป็นคอแบบว่าไม่ใช่คอ spread อะคอก็คือคอแหลมแต่ไม่ใช่แบบ husband นะครับผมแล้วผมรู้สึกว่ามันใส่กับพวกเนคไทมันสวย พวกไอ้พวกคอแบบเนี้ยไม่รู้ทำไมเหมือนกันผมรู้สึกคอ spread บางทีมัน มันไม่ค่อย real อ่ะอันนี้ก็เลยเป็นตัวที่แบบว่าก็มีที่ Decorum เท่านั้นเอง แล้วก็มันใส่กับ dress shirt ซึ่งใส่มาเป็นแบบพวกแบบเนคไทอ่ะตัวนี้มันสวยมากเหมือนกัน แต่มันจะไม่ได้ยาวเท่า husband เหมือนกัน แต่ว่าผมมามีของเขาสมัยนานๆแล้ว แล้วก็บอกว่าเฮ้ยผมผมชอบมันไม่ทำแล้วอะไรก็บอกเออผลิตให้เราใหม่เลยแล้วกัน กระดุมก็เป็นแบบหนาเหมือนกันสังเกตดูเม็ดกระดุมใช่ไหมครับผม ตัวนี้ก็คือ Paraboot ที่เป็น Rubber Sole เป็นรุ่นรุ่นคลาสสิกของเขาเองเหมือนกันแหละครับคือมิคาเอลเนี่ยผมว่าคิดว่าก็น่าสนใจเหมือนกันก็เป็นรุ่นคลาสสิกเหมือนกันของตัว Paraboot ที่ถ้าเราชอบรู้สึกว่ามันแต่งตัว mix and match ง่ายกับพวกเสื้อผ้าสไตล์ workwear หรือว่าใครที่อยากแต่งตัวเป็นแฟชั่นเนี่ยผมว่าคิดว่า Paraboot เนี่ยก็เหมาะสมแล้วก็อยู่ที่ร้าน o t r o f นั่นเอง Single breasted เราเนี่ยก็มีมาด้วยนะ มีมาเป็นทั้งสีเทาสีดำสี navy นะครับผมแต่ว่าจะเป็นผ้าที่เป็นผ้าที่ conservative หน่อยเพราะเรารู้ว่านี่เป็นสิ่งที่ทุกคนถ้าเกิดสามารถใส่ single breasted เนี่ย ก็คงจะใส่ที่มันเป็นแบบอะไรที่เป็น tonal classic สุดๆเหมือนกัน ก็มาเลือกดูได้นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมชอบเหมือนกัน เป็นแบบว่าเป็นไฮไลท์ของคอลเลกชันนั่นแหละ เพราะว่าเป็นผ้าที่สวยมาก เจอตอนแรกเนี่ยคือเจอจริงๆผมอะ สั่งจาก husband นี่แหละ ก็คือว่าผมสั่งผ้าเนี่ยตัด husband ของตัวเอง เสร็จแล้วก็เอ๊ะรู้สึกว่ามันน่าจะมา work กับผ้าคนนี้เหมือนกัน สวยมาก มันดูจริงๆมันเป็นน้ำตาลกับเทาเข้าไปด้วยกันอะแต่พอใส่แล้วมันเป็นน้ำเป็นเทาอะสวยจริงๆครับผมเนี่ย covered cloth มีน้ำหนักนิดนึงกางเกงใส่สวย นี่ผมก็ใส่กางเกงของตัว ready to wear นะครับส่วนที่ผมใส่ตัวนี้เนี่ย double breasted ready to wear ของผ้าของ Fox Brothers เบาแน่นอนครับผม Fox Air ผ้าที่ดีปกติถ้าตัดสูทก็เป็นตัวเป็น เจ็ดหมื่นอะนี่เราก็ทำเป็น ready to wear อยู่ที่ประมาณตัวสี่หมื่นกว่าบาท แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอมากก็คือสิ่งที่ผมใส่มาในวันนี้นะครับผมก็คือรองเท้านั่นเองนะครับผมรองเท้าของ collaboration ระหว่าง Decorum กับ CJ Crockett and Jones นะครับผมก็คือรองเท้ารุ่น Maritimers นะครับผมซึ่งเป็น single monk strap นะครับผมแล้วก็เป็นหนัง dark brown suede ซึ่งผมว่ามันเป็นที่สวยมากๆใส่กับพวกสูทหรือว่าสูทสีเบจที่ผมมีของ Assisi นะ ผมก็ชอบใส่เหมือนกันเนี่ยวันนี้ก็เลยขอจิกร้านมามาใช้ตัวเองเหมือนกันนะครับทีนี้อาทิตย์นี้เนี่ยแวะไปได้ที่สาขาเกสรแล้วก็สาขา Emporium นะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ดู Crockett Jones รุ่นใหม่ๆเนาะแล้วก็สำหรับสูทเนี่ยก็มาที่ น่าจะมาที่ One Bangkok นะครับผมแล้วก็ไปที่มี Emporium บ้างแล้วก็มีที่เกสรนะครับผมก็ยังไงก็ลองติดตามดูส่วน Paraboot ที่ Emporium นะครับผมแล้วก็ Kamakura Shirts มีทุกสาขาอยู่แล้วนะครับผม เราเจอกันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับผมอยู่กับกายนะครับผมสวัสดีครับทุกคนครับเราเจอกันครับ